เอกกี้ซียูสวัสดีครับ ตอนนี้ก็นะฮะ เด็กๆนอนไปแล้ว FC ทุกท่านนะ หลับนะฮะ สนุกสนานเกินต้านนะ บอกแล้วชีวิตครอบครัวเรานี่เกิดมาลุยพี่น้อง อ้าว หลับกันจริงด้วยนะ
หลับแล้ว
<laughs> เอาสามล้อมานี่ก็ดีนะ FC ทุกท่านนะ บรรยากาศมันพาให้เด็กน้อยหลับนะ นั่งหลับกัน ลมโชยเย็นๆเนาะ หลับสบายมาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้ามาถึงบ้านแล้ว FC ทุกท่านนะ เข้ามาถึงบริเวณบ้านของตัวเองแล้วเนาะ วันนี้ก็เอกกี้ซียู ปิดร้าน1วันนะ FC นะฮะ ปิดร้าน1วัน พาเด็กๆไปทำบุญก่อนที่จะเดินทางไกลนะฮะ เดี๋ยวไปโน่น อาจจะอยู่หลายวัน เด็กๆอาจจะคิดถึงอยากเที่ยวอะไรแบบนี้นะ คลิปเอกกี้ก็ พา ลูกๆมา ไหว้พระ แล้วที่สำคัญคือโอเคถึงบ้านแล้วเนาะที่สำคัญเอกกี้ซียูเนี่ยแบบว่านะฮะ ทุกวันหยุดวันพระเนี่ยเอกกี้จะ พาเด็กๆไปเที่ยวเนาะนะ
ตุ้มตุ้มคิดถึง
ไหน
ตุ้มตุ้มคิดถึง
โอ้นะคิดถึงจัง อันนะ อันนะ คิดถึงกันจังเลย โอ้ย อ่ะ ตื่นแล้วเหรอลูก เป็นไงสนุกไหม โอ้ยตาแดงปัดเลย นะเพิ่งตื่น FC ทุกท่านนะถึงบ้านก็ตื่น โอ้โหหมาเขา นะฮะนี่ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว FC ทุกท่านเอกกี้ซียูก็ หลังจากนี้ก็จะปฏิบัติภารกิจด้วยการนะฮะ รดข้าวโพดนะ ทำข้าวโพดรดข้าวโพดไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะเดินทางไป อาจจะหลายวันมันใกล้เวลารถแล้วนะทุกท่านนะ ไปประมาณเราไม่รู้ว่ากี่วันจะเสร็จหรือว่ามัน จะติดขัดปัญหาอะไรบ้างเนาะเราก็ นะเตรียมตัวให้มาเรียบร้อยที่สุดแล้ว เราค่อยๆไปนะ FC อะไรนะ
ลม
ลมพัดเหรอ
ลมพัด
โอ้ลมพัดพาราวตากผ้านะ นี่นะฮะทุกท่านอีกกีซียูก็ไม่มีอะไรครับเดินมาถึงบ้านเดินทางมาถึงบ้านปลอดภัยเนาะ ทุกคนก็สนุกสนานกันดีนะครับนะ ได้พากันออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็กินข้าวนะครับนะ เอาละฮะเอกกี้ซียูก็ขอฝากไว้สั้นๆเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายสวัสดีค่ะ